นักเรียนคะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านนะคะ การอ่าน และ การเขียน คำขวัญนะคะ สำหรับสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องการอ่านคำขวัญนะคะ และก็การเขียนคำขวัญ นะคะ เราจะมารู้ว่าการอ่านคืออะไรนะคะ การอ่านก็คือการกวาดสายตานะคะไปยังตัวอักษร ต้องมีจุดมุ่งหมายในการอ่านนะคะ การอ่านเราต้องมีการจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านด้วย เพราะว่าเวลาเราอ่านเราไม่มีจุดมุ่งหมายในการอ่าน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอ่านไปเพื่ออะไรนะคะ เราต้องมีจุดมุ่งหมาย และก็เราต้องมีการจับใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านให้ได้นะคะ อันนี้คือการอ่าน ทีนี้เรามาดูเรื่องการเขียน การเขียนก็คือการสื่อสาร นะคะ การสื่อสารของมนุษย์ชนิดหนึ่ง เป็นการแสดงความรู้นะคะ ความคิดความรู้สึกของมนุษย์ แล้วก็ความต้องการเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือเป็นการเขียน เพื่อให้ผู้รับสารสามารถอ่านและเข้าใจความต้องการของตนเองได้นะคะ นักเรียนถ้านักเรียนเขียน แล้วไม่สามารถที่จะสื่อให้ผู้ที่รับสารเข้าใจ ก็ไม่สามารถที่จะให้เขารู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนต้อง สื่อให้ได้ว่า ต้องต้องการอะไรนะคะ ทีนี้ คำหนึ่งก็คือคำขวัญ คำขวัญคืออะไร คำขวัญก็คือถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจนะคะ หรือให้เป็นสิริมงคล เพื่อโน้มน้าวใจ ให้ทำในสิ่งที่ดีๆนะคะ คำขวัญเนี่ย จะแบ่งอยู่สามอย่างสามองค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือ องค์ประกอบที่หนึ่งคือ จุดมุ่งหมายในการคิดนะคะ จุดมุ่งหมาย ในการคิดนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราเขียนคำขวัญขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะ สอง เพื่อเอ่อเป็นองค์ประกอบก็คือข้อความหรือเนื้อหา หรือเนื้อหาจะไปในแนวไหนนะคะ แล้วก็สาม ศิลปะนะคะ ศิลปะ เอ่อหรือถ้อยคำที่จะแสดง หรือในการเขียนนะคะ สามอย่างนี้เป็นองค์ประกอบของคำขวัญนะคะ เราจะต้องมีทั้งสามข้อนี้ ลักษณะของคำขวัญจะเป็นยังไง ก็คือถ้ามีสองคำขึ้นไปก็เป็นคำขวัญได้นะคะ มีสิบมีสองคำจนถึงสิบหกคำ ส่วนมากจะไม่เกินสิบหกคำนะคะ วรรคก็จะมีหนึ่งถึงสี่วรรคนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างของคำขวัญที่ครูมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ร่วมภูมิใจในเอกราช นี่คือวรรคที่หนึ่ง อนุรักษ์ชาติภาษาไทยวรรคที่สองนะคะ จะมีอยู่สองวรรค อันนี้เป็นคำขวัญเกี่ยวกับวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ตัวอย่างที่สอง ชาติพัฒนาด้วยครูดี มีคุณภาพศิษย์ซาบซึ้งในพระคุณครูนะคะ อันนี้เป็นคำขวัญเกี่ยวกับวันครูนะคะ ปีการ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะ จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่ห้าวรรคนะคะ ตัวอย่างที่สาม คิดสร้างสรรค์ ขยันใฝ่รู้ เชิดชูคุณธรรม เป็นตัวอย่าง คำขวัญวันเด็กนะคะ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูยกมาให้นักเรียนดู คำขวัญจะมีอยู่กี่ประเภท จะมีอยู่กี่ลักษณะนะคะ จะมีอยู่ สามลักษณะ ส่วนใหญ่ถ้า คนเรา ถ้าเราเลือกเขียน ส่วนใหญ่จะเขียนเป็นร้อยแก้วนะคะ คำขวัญจะมีอยู่สามลักษณะ หนึ่ง จะเป็นแบบคำคล้องจองนะคะ คำคล้องจองคล้องจองแบบไหน จะเป็นคำคล้องจองสระนะคะ ถ้าเราเขียนลงสระก็ต้องเป็นสระเดียวกัน เช่น คล้องจองสระ เช่นคำว่าปู ดู เนี่ย เราจะดูว่ามันลงสระอะไรก็จะลงสระ คล้องจองพยัญชนะนะคะ จะต้องตัวอย่าง เห็นไหมคะ พยัญชนะมอมา คำคล้องจองพยัญชนะ อันนี้คือคำคล้องจองสระนะคะ แต่ถ้ามีตัวสะกด จะต้องคล้องจอง ตัวสะกดนั้นก็จะต้องเป็นมาตราตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะ เช่น ติด มิตร มาตราตัวตัวสะกดก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ อันนี้ลักษณะของคำคล้องจองนะคะ แล้วลักษณะที่สองการเขียนก็คือร้อยกรอง คำขวัญที่เขียนเป็นร้อยกรองส่วนใหญ่คนจะไม่นิยมเขียน เพราะว่าใช้คำเยอะและต้องสัมผัสระหว่างบทสัมผัสมากมายนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเขียน ลักษณะที่สามนะคะ ร้อยแก้ว ส่วนใหญ่จะนิยมเขียนคำขวัญเป็นร้อยแก้วนะคะ ร้อยแก้วเนี่ย เอ่อมันจะประหยัดคำไม่ใช้ไม่ใช้คำเยอะนะคะ แล้วก็สามารถใช้คำซ้ำได้นะคะเอ่อถ้ายกตัวอย่างให้ฟังร้อยแก้ว เช่น สามัคคี คือพลัง นี่ก็เป็นคำขวัญได้แล้วนะคะ เป็นคำขวัญที่ไม่ต้องใช้คำเยอะ ร้อยแก้ว คนก็เลยนิยมใช้ลักษณะที่สามคือเขียนเป็นร้อยแก้วนะคะ จะเป็นวรรคกี่วรรคก็ไม่กำหนด แล้วแต่เรา แต่ว่าเราต้องดูจุดมุ่งหมายและก็เนื้อหาที่เราจะโน้มน้าวให้เกิดให้คนอยากทำอะไรทำความดีด้านไหนนะคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูให้นักเรียนศึกษาเรื่องคำขวัญเสร็จนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนไปเขียนคำขวัญนะคะ เขียนลงในสมุด แล้วก็ ส่งในกลุ่มไลน์ภาษาไทยชั้นม หนึ่งนะคะ คุณครูจะให้หัวข้อมาสี่หัวข้อ แล้วนักเรียนก็เลือกเอาว่าจะทำหัวข้อไหน เนื้อหาเกี่ยวกับหัวข้อที่คุณครูกำหนดนะคะ จะใช้กี่คำก็ได้ แต่ว่าต้องให้ได้ความหมาย แล้วก็เป็นการโน้มน้าวใจให้ให้ทำในสิ่งที่ดีนะคะ เอาที่นักเรียน ใช้อยู่ใกล้ตัวหรือว่าเห็นเห็นอยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ อ่านักเรียนดูหัวข้อที่หนึ่งที่นักเรียนต้องเลือกทำนะคะ อ่าหัวข้อที่หนึ่งนักเรียนเลือกได้นะ ป่าไม้ และสิ่งแวดล้อมนะคะ เขียนคำขวัญ หัวข้อที่สอง การเคารพ กฎ จราจร หัวข้อที่สาม ยาเสพติด หัวข้อที่สี่ การใช้ไฟฟ้า และ ใช้ น้ำ อย่างประหยัด นักเรียนเลือกมาหนึ่งหัวข้อนะคะ เพื่อที่จะไปเขียนคำขวัญนะคะให้มันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่ครูกำหนดนะคะ แล้วก็ดูจุดมุ่งหมายดูการส่งเสริมการโน้มน้าว จะให้เลิกยาเสพติดไหมคำขวัญ หรือจะทำยังไงให้เราใช้ไฟฟ้าให้ประหยัด และใช้น้ำให้ประหยัด เพราะ สี่ข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับ ชีวิตประจำวันของเรานะคะ เรามาลองคิดหาคำขวัญที่จะช่วยให้การใช้ชีวิตเราได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ทำในสิ่งดีๆ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มภาษาไทยชั้นม หนึ่ง ชั่วโมงนี้ครูฝากไว้แค่นี้ก่อน.